เดี๋ยวจะเอาต้นพลูด่างอันเนี้ย ลงไปปลูก เพื่อเขาจะได้แตก เดี๋ยวไม่งั้นเขาจะ ไม่ค่อยโตอยู่แช่อยู่ในน้ำเนี่ย ก็จะโตช้า เอาพลูด่างอันนั้นไปปลูกในแก้วเขาโตพรวดพรวดเลย เดี๋ยววันนี้เอานี้ไปปลูกนะ เดี๋ยวเอาว่านหางจระเข้ มาใส่อันนี้ ว่านหางจระเข้เขาแช่น้ำ ดูแลง่าย นี่ไง พลูด่างที่เอามาด้วยกันดู อันนี้น้องอยู่ในแก้วน้องก็ยังเท่าเดิม ยืดยาวได้ ไม่มาก แต่อันนี้เรา แบ่งเขามาปลูกเนี่ยเห็นไหม เขายาวแตกมามากมายละ เอามาสั้นๆพร้อมกันอ่ะดูสิ ดูสิ เดี๋ยวเอามาปลูกไว้ด้วยกันนะ เดี๋ยวเราจะเอาปลูกไว้กับ พลูด่างยักษ์นี่แหละ นี่ ไม่ต้องห่วงเลยพี่ดูแลน้อง น้องก็ดูแลพี่เกื้อกูลกันนะ ฝากพี่ดูแลน้องนะ ดูแลกันและกันนะ เดี๋ยวนะ เอาน้ำลดหน่อย เอาน้ำลดหน่อย ชุ่มชื้น ต่อวันต่อคืนนะคะลูก สวยแล้วค่ะ อยู่กับพี่ยักษ์มีสารอาหารมากมาย โตไวๆนะคะ ทำให้เป็นละอองฝอย พรมให้เปียก ข้างบ้านเปียกให้หมดเลยค่ะ แล้ว มันจะได้เป็นไอน้ำชุ่มชื้นอยู่ กำลังรดน้ำอยู่ ได้กลิ่นหอมอะไรนะ ดอกว่านเทวบุตรก็ยังไม่บาน ดอกอะไรนะ หรือว่า นี่ไง นี่ไงน้องบานแล้ว บานแล้วจริงๆ นี่ไง อรุณสวัสดิ์ยามเช้าวันที่1 เมษายนยินดีต้อนรับนะคะ น้องเกตถวาพุทธซ้อน โอ้โห อรุณสวัสดิ์ยามเช้า เมื่อวานเย็นๆค่ำๆน้องคงบานตั้งแต่ตอนค่ำแล้วแหละ กลิ่นเขาจะหอมคล้ายๆกันกับดอกว่านเทวบุตรไม้แย่ๆแต่ว่า ดอกว่านเทวบุตรเขา ชื่นใจกว่า อันนี้เขาชื่นใจนะอย่าน้อยใจ ขอชมหลายๆมุมหน่อย โอ้ยสวยจังเลย หอมชื่นใจมาก หอมชื่นใจละมุนละไม ตั้งแต่เขาแย้มบานนะเขาจะบานอยู่วันเดียวเลย วันที่สอง บานจนสุดกลีบใน แล้ววันที่สามก็จะเป็นสีเหลือง สวยมากค่ะ เกศถวา พุทธซ้อน เดี๋ยวตัด ดอกบัวดอกนี้ให้น้องหน่อยนะคะ น้องไม่บานแล้ว เหลือสองดอกนี้ แล้วกอใหม่ก็อันนี้กำลังจะโตตามมานะคะ รอหน่อยนะ เดี๋ยวอีกสักครู่จะมาให้อาหารปลา